สวัสดีคุณลูกค้า Shippop ทุกท่าน สำหรับในวิดีโอนี้ จะเป็นการสอนการใช้งานระบบตัวแทนในส่วนของ Shippop Business กันครับ โดยขั้นตอนแรกให้คุณลูกค้าเข้าไปที่ business.shippop.com จากนั้นทำการลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลและรหัสผ่านสำหรับบัญชี Shippop Business ของท่าน ในการจัดการระบบตัวแทนให้ท่านเข้าไปที่เมนูตั้งค่าทางด้านขวาบน จากนั้นเลือกที่เมนูจัดการระบบตัวแทน ในหน้าต่างจัดการระบบตัวแทนนี้จะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ได้แก่ ส่วนที่ 1 ตัวแทน จะแสดงรายชื่อและรายละเอียดทั้งหมดของตัวแทน ซึ่งจะประกอบด้วย 1. วันที่สมัคร เป็นวันที่ตัวแทนกรอกแบบฟอร์ม 2. ชื่อตัวแทน มาจากชื่อที่ตัวแทนกรอกในแบบฟอร์ม และแอดมินตรวจสอบผ่านเรียบร้อยแล้ว 3. สิทธิ์ในการใช้งาน มีทั้งหมด 2 รูปแบบ คือ 1. ผู้ดู หรือ Viewer คือผู้มีสิทธิ์เข้าดูรายการจัดส่ง และรายการเก็บเงินปลายทางได้ และ 2. แอดมิน หรือผู้สร้างรายการ สามารถดูรายละเอียดรายการจัดส่ง และรายการรับโอน COD ได้เหมือนกัน และยังสามารถสร้างรายการพัสดุได้อีกด้วย ทั้งนี้หากเป็นตัวแทนเก่าจากระบบสร้างรายการแบบตัวแทน ระบบจะแสดงคำว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์ และหากเป็นตัวแทนใหม่จะแสดงสิทธิ์ตามที่เจ้าของบัญชีเป็นผู้เลือก ส่วนที่ 4 อีเมล เป็นอีเมลของตัวแทนแต่ละคนที่เจ้าของบัญชีเชิญ ซึ่งจะไม่สามารถแก้ไขรายละเอียดส่วนนี้ได้ ส่วนที่ 5 ตรวจสอบบัตรประชาชน ถ้าการตรวจสอบบัตรประชาชนได้รับการอนุมัติแล้ว ตัวแทนจะได้รับอีเมลยืนยันการตรวจสอบ และสามารถเข้าสู่ระบบเพื่อตั้งรหัสผ่านหรือล็อกอินใช้งานได้ แต่ถ้าหากเป็นสถานะไม่อนุมัติ ตัวแทนจะได้รับอีเมล Reject ให้ตัวแทนปฏิบัติตามวิธีที่ได้รับแจ้งทางอีเมล เพื่อกรอกข้อมูลและรอแอดมินตรวจสอบใหม่อีกครั้งครับ ส่วนที่ 6 ตรวจสอบข้อมูลบัญชีธนาคาร หากขึ้นเป็นสถานะอนุมัติแล้ว ตัวแทนจึงจะสามารถสร้างรายการที่มีรายการเก็บเงินปลายทางหรือ COD ได้ แต่ถ้าหากเป็นสถานะไม่อนุมัติ ตัวแทนจะต้องทำการแนบหลักฐานการโอนเงินในแบบฟอร์มอีกครั้ง และส่วนที่ 7 การจัดการตัวแทน ในกรณีที่เป็นตัวแทนแบบเดิม ปุ่มนี้จะให้เจ้าของบัญชีเพิ่มสิทธิ์ให้ตัวแทนได้ โดยตัวแทนนั้นไม่ต้องกรอกแบบฟอร์มใหม่ แต่จะได้รับอีเมลอัปเดตการเป็นตัวแทน พร้อมลิงก์การตั้งรหัสผ่านหรือล็อกอินใช้งานได้ครับ ในกรณีที่เป็นตัวแทนแบบใหม่ ปุ่มนี้จะแสดงเมนูให้แก้ไขสิทธิ์หรือระงับตัวแทน เมื่อเลือกที่เมนูแก้ไข จะปรากฏหน้าต่างสำหรับการแก้ไขสิทธิ์การใช้งานของตัวแทนนั้นๆ หรือสามารถกดเลือกที่ระงับตัวแทนเพื่อระงับบัญชีการใช้งานของตัวแทนได้ครับ ต่อมาในส่วนที่ 2 จะเป็นหน้าของระบบส่งคำเชิญ โดยจะทำหน้าที่แสดงรายการอีเมลที่ส่งคำเชิญเป็นตัวแทนใหม่ แต่ยังไม่กรอกแบบฟอร์มการสมัครกลับมา โดยท่านสามารถเชิญตัวแทนคนใหม่ได้ด้วยการคลิกที่ปุ่มเพิ่มตัวแทน จากนั้นใส่ที่อยู่อีเมลของตัวแทนคนใหม่ พร้อมกับเลือกสิทธิ์การใช้งานของตัวแทนคนใหม่ครับ เมื่อกดปุ่มส่งคำเชิญ ระบบจะทำการส่งอีเมลคำเชิญเป็นตัวแทน พร้อมลิงก์แบบฟอร์มการสมัครให้กับตัวแทนของท่าน นอกจากนี้ท่านยังสามารถแก้ไขข้อมูลคำเชิญที่ส่งไปแล้วได้ ด้วยการกดที่ปุ่มแก้ไข ซึ่งจะสามารถแก้ไขได้ทั้งสิทธิการใช้งาน และอีเมลของตัวแทนได้เลยครับ หรือถ้าหากท่านต้องการลบคำเชิญ ก็สามารถกดรูปปุ่มถังขยะสีแดงด้านขวา เพื่อทำการลบคำเชิญได้เลยครับ และในส่วนสุดท้ายส่วนที่ 3 จะเป็นส่วนที่แสดงตัวแทนที่ถูกระงับ โดยตัวแทนที่ถูกระงับจะไม่สามารถล็อกอินเข้ามาใช้งานได้ แต่ทั้งนี้คุณลูกค้าสามารถปลดล็อกการระงับตัวแทนได้ตลอด ด้วยการกดปุ่มสีเขียวทางด้านขวามือนี้ครับ ในส่วนถัดไปจะเป็นส่วนของวิธีการสร้างรายการผ่านระบบตัวแทน ก่อนอื่นให้คุณลูกค้าเข้าสู่ระบบในเว็บไซต์ business.shippop.com ให้คุณลูกค้ากรอกข้อมูลอีเมลและรหัสผ่านที่ลงทะเบียนไว้กับทาง Shippop เพื่อทำการเข้าสู่ระบบครับ ขั้นตอนถัดไปจะเป็นการสร้างรายการส่งของ ให้เลือกที่รายการส่งของทางด้านขวาบน จากนั้นกดเลือกสร้างรายการ ระบบจะพาท่านเข้าสู่หน้ากรอกที่อยู่จัดส่ง ในส่วนของข้อมูลต้นทาง หากคุณลูกค้าทำการสมัครสมาชิกกับ Shippop ไว้อยู่แล้ว ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลต้นทางให้อัตโนมัติทำให้คุณลูกค้าไม่ต้องเสียเวลากรอกข้อมูลใหม่ครับ และสำหรับในกรณีที่คุณลูกค้าต้องการเปลี่ยนที่อยู่ผู้จัดส่ง สามารถคลิกที่เลือกที่อยู่ และเลือกที่อยู่ต้นทางที่ต้องการ จากนั้นคลิกที่ใช้ที่อยู่นี้ ระบบจะทำการเปลี่ยนข้อมูลให้โดยอัตโนมัติครับ และสำหรับลูกค้าที่ต้องการเพิ่มที่อยู่ในการเข้ารับ ให้ไปที่แท็บที่อยู่ทางด้านขวาบน จากนั้นคลิกที่ต้นทางผู้จัดส่ง จากนั้นคลิกที่ปุ่มสร้างที่อยู่ใหม่ทางด้านขวาบน จากนั้นให้คุณลูกค้าใส่ข้อมูล รายละเอียด และปักหมุดที่อยู่ต้นทางให้เรียบร้อย จากนั้นคลิกที่ปุ่มสร้างที่อยู่เพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลครับ เมื่อคุณลูกค้าบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไปที่หน้าสร้างรายการส่งของ ด้วยการเลือกรายการส่งของ และกดสร้างรายการจากแท็บด้านบนครับ ขั้นตอนถัดไปจะเป็นส่วนของการเลือกบัญชีตัวแทน โดยข้อมูลบัญชีตัวแทนจะยึดตามข้อมูลที่ลูกค้าเคยบันทึกไว้ในระบบ โดยจะไม่สามารถแก้ไขได้ในหน้าการสร้างรายการ และหากท่านมีตัวแทนหลายบัญชี ท่านสามารถเลือกที่เมนูเลือกตัวแทน เพื่อแสดงรายชื่อตัวแทนที่ท่านมีทั้งหมด โดยท่านสามารถค้นหาตัวแทนที่ท่านต้องการ ได้ด้วยการใส่ชื่อหรืออีเมล ผ่านทางช่องค้นหาด้านบน และหากท่านเลือกตัวแทนได้แล้ว ให้ท่านกดที่ปุ่มเลือกทางด้านขวามือ เพื่อเปลี่ยนข้อมูลเป็นของตัวแทนที่ท่านเลือกครับ ขั้นตอนถัดมาหลังจากที่ท่านเลือกตัวแทนในการจัดส่งเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านเลื่อนลงมาที่หัวข้อปลายทางผู้รับ ในส่วนนี้ให้คุณลูกค้ากรอกชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ปลายทาง รวมถึงรหัสไปรษณีย์ของผู้รับครับ และหากลูกค้าคลิกที่แสดงข้อมูลเพิ่มเติมด้านล่าง จะมีช่องให้คุณลูกค้าใส่ความกว้าง ยาว สูงของพัสดุที่ลูกค้าจะส่ง รวมถึงยอดเก็บเงินปลายทาง ซึ่งหากลูกค้ายังไม่ได้ทำการเปิดใช้ COD หรือบริการเก็บเงินปลายทางกับทาง Shippop ท่านสามารถเว้นว่างตรงช่องนี้ไว้ได้เลย และในส่วนของมูลค่าประกันสินค้า ต้องขอบอกว่าโดยปกติแล้วสินค้าทุกชิ้นจะมีประกันจากขนส่งอยู่แล้วครับ โดยจะคุ้มครองตามมูลค่าจริงของสินค้า คุ้มครองสูงสุดไม่เกิน 2,000 บาท แต่หากสินค้าของลูกค้ามีมูลค่ามากกว่านั้น เราแนะนำให้คุณลูกค้าซื้อประกันสินค้าเพิ่มครับ โดยในช่องนี้คุณลูกค้าสามารถกรอกข้อมูลมูลค่าสินค้าตามจริงได้เลย ยกตัวอย่างเช่น มูลค่าสินค้าราคา 2,500 บาท คุณลูกค้าก็สามารถกรอกราคา 2,500 บาทได้เลยครับ โดยเราจะมีตัวเลือกประกันสินค้าให้คุณลูกค้า 2 รูปแบบครับ รูปแบบที่ 1 ประกันของทิพยประกันภัย เป็นประกันที่คุณลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ และครอบคลุมทุกขนส่งครับ ส่วนตัวเลือกที่ 2 คือประกันของไปรษณีย์ไทย เป็นประกันที่รองรับสำหรับพัสดุที่จัดส่งผ่านระบบขนส่งของไปรษณีย์ไทยเท่านั้นครับ และหากกรณีที่คุณลูกค้าได้ที่อยู่จัดส่งมาในรูปแบบข้อความจากช่องทางการขายต่างๆ ท่านสามารถเลือกที่กรอกข้อมูลในแต่ละช่อง และทำการคัดลอกที่อยู่จัดส่งมาวางไว้ในช่องรายละเอียดผู้รับได้เลย เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วให้เลื่อนลงไปด้านล่าง และกดบันทึก ให้ท่านทำการตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งเพื่อป้องกันความผิดพลาด หากท่านต้องการแก้ไขข้อมูล ให้กดที่ปุ่ม แก้ไขปลายทาง เพื่อย้อนกลับไปแก้ไขข้อมูลปลายทางได้ครับ นอกจากนี้ท่านยังสามารถกดปุ่ม บันทึกรายการร่าง เพื่อทำการจัดเก็บรายการนี้ไว้ เมื่อสินค้าพร้อมจัดส่งแล้ว คุณก็สามารถเลือกขนส่งที่ต้องการ และนำมาสั่งปริ้นในภายหลังได้ครับ เมื่อลูกค้าตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องเรียบร้อยแล้ว สามารถคลิกปุ่มตกลงเพื่อไปหน้าถัดไปได้เลยครับ ในหน้านี้ระบบจะแสดงข้อมูลและรายละเอียดของแต่ละขนส่ง ทั้งระยะเวลาการจัดส่งและจุดเข้ารับพัสดุ โดยขนส่งที่สามารถใช้บริการได้ จะแสดงเป็นปุ่มเลือกใช้บริการสีฟ้า ด้านหลังขนส่งนั้นๆ ลูกค้าสามารถกดเครื่องหมายลูกศรด้านหน้าชื่อขนส่ง เพื่อดูรายละเอียดและเงื่อนไขการส่งของขนส่งนั้นๆได้ และในกรณีที่ลูกค้าส่งไปยังพื้นที่พิเศษ หรือพื้นที่ท่องเที่ยวพิเศษ เช่น เกาะ ภูเขา ดอย หรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ลูกค้าสามารถตรวจสอบค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับพื้นที่พิเศษเหล่านี้ โดยรายละเอียดจะขึ้นอยู่บริเวณด้านล่างของขนส่งนั้นๆครับ เมื่อท่านเลือกขนส่งที่ต้องการใช้บริการได้แล้ว ให้ท่านกดปุ่มเลือกใช้บริการ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปได้เลยครับ สำหรับในหน้าถัดไป คุณลูกค้าที่ต้องการซื้อประกันสินค้าเสียหายเพิ่มเติม ท่านสามารถกดปุ่มเลือกความคุ้มครองได้ในหน้านี้ครับ จากนั้นท่านสามารถเลือกกดยืนยัน เพื่อส่งรายการจัดส่งของท่านเข้าสู่ระบบครับ ในขั้นตอนถัดไปจะเป็นการพิมพ์ใบปะหน้า ให้คุณลูกค้ากดที่ปุ่มพิมพ์ใบปะหน้า จากนั้นกดเลือกรายการที่ต้องการ และกดที่ปุ่มพิมพ์ใบปะหน้าด้านบน หรือกดที่ลูกศรข้างๆ เพื่อเลือกขนาดของใบปะหน้าที่ต้องการ โดยท่านสามารถกดติดดาวให้กับขนาดที่ใช้ประจำเพื่อทำการบันทึกเป็นรายการโปรด ทำให้สามารถเลือกใช้งานครั้งต่อๆไปได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยครับ เมื่อท่านกดเลือกขนาดที่ต้องการ ระบบจะสร้างใบปะหน้าให้กับพัสดุของท่าน โดยท่านสามารถพิมพ์ใบปะหน้านี้ แล้วนำไปแปะหน้ากล่องพัสดุของท่านได้ทันทีครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้ใจและเลือกใช้บริการของพวกเรา Shippop สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ